ของขวัญชิ้นนี้นะครับผมหลังจากได้มาแล้วเนี่ยอยากให้พี่มาร์คนะครับผมถ่ายแล้วก็แบบว่าลงในโซเชียลมีเดียรอบหนึ่งนะครับว่าเขาจะทำอะไรกับของขวัญนี้นะครับผม Open and show everyone. Oh, heavy. หมวกหนักครับผม Be careful, be careful. อ๋ออันนี้มันสุกหรือยังครับผม
Durian?
Durian ทุเรียน
Durian.
<laughs> ผมเดี๋ยวก็ถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับอยากให้พี่มาร์คเนี่ยถ่ายตอนแกะทุเรียนลงให้ดูหน่อยนะครับผมทำได้ไหมครับ Can you
Okay, can I open now?
Open now?
Yeah.
No, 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 no. You need a glove. ใส่ถุงมือครับผม
I want to share with everybody.
อ๋อโอเคเป็น